มีเจ๊ขี้เหวี่ยงคนหนึ่งวันนี้เขาพาผัวมาหาหมอที่โรงพยาบาลเพราะว่าช่วงนี้ผัวเขาแบบร่างกายอ่อนแอเขาก็นั่งรอคิวแบบนานเลยจนมันเสร็จแล้วผัวเขาก็ไปนั่งรอรับยาเจ๊เขาก็แอบเข้าไปคุยกับหมอกะว่าจะไปบ่นหมอสักหน่อยคิวนานอะไรเงี้ยเขาเข้าไปถามแบบเกริ่นๆก่อนหมอคะผัวฉันเป็นอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นอะไรหนักใช่ไหมสามีคุณก็แค่พักผ่อนไม่เพียงพอครับไอ้เจ๊เขาก็ตอบไปเลย หมอต้องรีบรักษาให้หายนะคะรักษาให้มันดีๆนะเพราะว่าจะให้ฉันมารอคิวนานๆอย่างเงี้ยไหนจะค่ารักษาไหนจะค่ารถอ่ะฉันก็ไม่ไหวนะอ๋อเดี๋ยวหมอจะจ่ายยานอนหลับให้นะทีเนี้ยสามีคุณอ่ะจะได้หลับพักผ่อนอย่างเพียงพอแน่นอน ไอ้เจเขาได้ยินอย่างนั้นปุ๊บก็ตกใจฮะนี่สามีฉันถึงขั้นต้องกินยานอนหลับเลยเหรอก็แค่ให้นอนพักก็พอแล้วไม่ใช่เหรอถ้างั้นน่ะทำไมถึงต้องกินยานอนหลับด้วยอะ ไอ้หมอเขาก็แบบกูไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยตอบไปเลย ยานอนหลับไม่ได้ให้ผัวมึงกินหรอกกูให้มึงนั่นแหละกินหลับซะบ้างผัวจะได้พักผ่อน